โอเค วันนี้เรามาเดินหาที่ทำงานกัน ไปกันเลย ไปกัน ต้นไม้สวยดีนี่ ต้นไม้สวยมากเลยนะเนี่ย ที่นี่มีงานหรือการประลองอะไรให้ทำไหมครับ โอ้ มีครับผม ผมจะอธิบายให้นะครับ คือการประลองนี้มันจะเป็นการประลองที่ชื่อว่า ทะเลเดือดนะครับผม มันจะเป็นการประลองที่เราจะต่อสู้กันในเรือ ซึ่งอยู่บนทะเล เราจะต่อสู้กันโดยใช้อาวุธสองอย่างนั่นก็คือปืนพก และปืนลูกซอง ซึ่ง โอ้ย โอเค ขออภัยครับ ซึ่งเนี่ย จะมีคนไปแข่งได้2คนต่อ1รอบนะครับ ก็เอาจริงๆมันก็มีรอบเดียวนั่นแหละครับ คุณจะสนใจจะเซ็นไหมครับ ว้าว แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ 15,000 บาท Oh my god ฉันต้องรีบทำอะไรบางอย่างแล้วนะ เอาละ ฉันจะหยิบปากกาขึ้นมา เอาละ ฉันจะต้องเซ็นแล้ว เงินรางวัลมากขนาดนี้ โอเค เซ็นเลยละกัน เซ็นแล้วล่ะ นายไปด้วยไหม เออ ไปก็ได้วะ โอเค เอ้ย โอเค โอเค เซ็นแล้วครับผม โอเค งานประลองจะเริ่มขึ้นในอีก2วันข้างหน้าครับผม เชิญไปเตรียมเรือให้พร้อมเลยนะครับผม ครับผม เฟิร์ส นายว่าเสร็จยังวะ ฉันก็ว่าเสร็จแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวโทรศัพท์มันแจ้งเตือนอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ประกาศรางวัลเงินประลองเพิ่มขึ้น จาก 15,000 กลายเป็น ว้าว ฮ่า มันโคตรเยอะเลย เท่าไหร่อ่ะ มัน 1,500,000 บาทเลยอ่ะ ฮะ เอาจริงดิ เขาเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้วะ แต่นายว่าเรือมันเสร็จยังวะ น่าจะเสร็จแล้วนะ งั้นเราไปทดลองกันแถวๆแม่น้ำในหมู่บ้านนี้ดีกว่า เอาล่ะ เริ่มไปกันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวฉันขอสตาร์ทเครื่องแป๊บหนึ่ง ว้าว มันเจ๋งสุดๆไปเลย มันวิ่งได้เร็วมากเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่านะ ถ้าเรามีเจ้าสิ่งนี้เนี่ย ในการแข่งขันเราต้องเป็นที่หนึ่งแน่ๆเลย ว้าว เร่ง speed ได้อีกเลยเนี่ย ว้าว เอาล่ะ เอาล่ะ เราเอาปืนซองยาวไปนะ โอ้ ซองยาวน่าสนใจนะ แต่เราเอาปืนรีโวลเวอร์ไปน่ะ รีโวลเวอร์มันก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็ดีนะ โอ้ ก็เงินรางวัล 1.5 ล้านใช่ไหม ใช่เพื่อน แล้วเราเอาไปขยายบ้านของเราดีไหมล่ะ ก็ดีนะ มันรู้สึกว่าบ้านเรามันแคบไปหน่อยน่ะ ใช่ บ้านเรามันแคบมากเลย เงินตั้ง 1.5 ล้านเอาไปขยายบ้านน่าจะดีอ่ะ แล้วก็เอาไปซื้อพวก MRE กักตุนไว้เยอะๆเลย ก็ดีนะ แล้วเราก็จะไปซื้อพวกคอมไปหางานทำ อ่าฮะ ตัดมาที่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นคนที่อาจจะสมน้ำสมเนื้อกับพวกเรา คงไม่มีไอ้บ้าที่ไหน มันเหนือไปกว่าเราได้แล้วหรอกนะ ถึงฉันจะเป็นแค่ตัวประกอบ แต่ฉันน่ะ ก็ไม่มีทาง จะแพ้ได้ง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย เป็นไง โคตรดีเลยเนี่ย นี่ฉันเพิ่งประกอบเสร็จเลยนะเนี่ย